สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมวันนี้กับพ่อครับผมเฮาอีกคือเก่าเนาะครับเนาะพาพี่พน้องมาหาอยู่หากินครับวันนี้พามาใส่เบ็ดโฟมอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มากับทีมงานครับวันนี้ นี่ครับหมายของเราครับเขื่อนอ่างของน้ำ อ่างเก็บน้ำของหลวงราชโลธรครับผม วันนี้มาพอกับทีมงานเฮาอีกคือเก่าครับ
สวัสดีครับ
ผ่านผ่านเฟียหากินเลาะทุ่งครับผม
สวัสดีครับปาเตยหากินลทุ่งครับผม
ครับวันนี้มาพอมาสามคนครับวันนี้พี่น้อง บรรยากาศ
พันตอม
พันต่อมบ่มาครับนี่พันต่อมใหญ่ค่ายไปอยู่กับตามวังดูเด้อพี่น้องเด้อเหลือเหลือสามคนครับมื้อนี้ทีมงาน นะครับบรรยากาศรวมๆครับ เดี๋ยวจังค่อยมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิมานบ่มานครับมื้อนี้
ผ่านยางนี่
กำลังมาฮอดครับ ครับตอนนี้พานเฟียกำลัง ทำการแบ่งเบ็ดกันนะครับมื้อนี้สิแบ่งเป็นสองทีมเนาะครับเนาะ พานเฟียสิไปกับพานเตาครับพานเตยสิบินเดียวครับมื้อนี้ เบิ่งว่าผู้ใดสิ มานกว่าไผครับ เบิ่งว่าผู้ใดสิจังกว่าไผครับมื้อนี้ พานเตยว่าบินเดียวเลยมื้อนี้ครับขอบินเดียว มั่นใจปานใดครับมื้อนี้พานเตย
บ่ค่อยมั่นใจปานใดน้ำลง
น้ำมันลงแห้งว่าซั่นพานเตยว่าบ่ค่อยมั่นใจปานใดครับ ปกติน้ำสิอยู่เคียงรถจอดเนาะครับนี่
ฟังยินเสียงปลาสวบเลย
ตอนนี้น้ำมันลงไปแห้งพุ่นครับลงไปบักไกลเลยครับพุ่น พานเตยว่าบ่ค่อยได้ยินเสียงปลาสวบครับบ่ค่อยมั่นใจปานใดถ้าเบิ่งผลงานนะครับมื้อนี้ว่าสิหมานหรือบ่หมาน รอติดตามเบิ่งกันแล้วกันครับ
ที่ต้นโทษ
เกี่ยวเหยื่อแบบนี้ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ง่ายๆเลยครับ เอกแหวกจักหน่อยครับ ให้เหยื่อถึงพื้นครับ ปลามันจะกินครับเหยื่อเหยื่อน้ำพื้นไอ้เหยื่อหอดพื้นครับ มันบอกหอยหลายสวะ ข้างล่างไหม หอยหน่อยไหม ที่บ่กินเหยื่อเขาก่อนบ่ โอ้หอยหลายสวะ บ่ได้ ประมาณนี้นะครับเนาะ พันไว้จักหน่อยครับ กันตัวใหญ่มันกินครับ กันตัวใหญ่มันกินมันสิดึงโฟมหายครับมันต้องพันไว้ นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ วิธีการใส่ ง่ายๆครับ บรรยากาศ การใส่เบ็ดพี่น้อง อากาศกำลังดีเลยครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ครับ ใส่เหยื่อปลาหมึกครับนี่ นี่ครับใส่แบบนี้ครับ เบรกใส่ยังไงครับ นี่เด้อพี่น้อง เหยื่อเสียบเรา เอาลงให้มันหอดปืนครับ แล้วก็ พันไว้ในเล็กน้อยครับ กันมันดึงครับ นะครับบรรยากาศ หาอยู่หากิน ใส่เบ็ดทำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยามยามเขาสิพามายามครับมาลุ้นน้ำกันว่าสิมาหรือประมาณครับ ยอดเลยพี่น้อง ไป นี่ครับ แผนก
ซอยซอย
ผู้ซอยครับ คนส่งเหยื่อ
คนดี
คนส่งเหยื่อกับเบ็ดให้ครับ นี่ครับ
ครับวิธีทรง
นี่เหยื่อกับปลาหมึก
เอาแล้ว
ครับ หลัง
กินขนมมานี่
<laughs> หลังจากเขาใส่เบ็ดแล้วก็มานั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับจะ
ง่วงอ่ะ
กำลังสี่โมงครึ่งก็ครึ่งชั่วโมงครับจังค่อยไปยามครับ ผ่านเฟีย
มาใช่ไหนวะ
กินขนมครับผม
โมงหนึ่งเหรอวะนี่ ฮะ แต่ผู้เจ้า
นี่ผ่านเตยครับผ่านเตยใส่ไปคนใส่คนละทางครับบ่ได้ใส่ไปทางเดียวกันครับแบ่งกันใส่
มาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ว่าใส่แล้วประมาณชั่วโมงนึงเราว่าสามารถนั่งทาให้แล้วก่อนครับ
ไปว่าเลย
ให้ผ่านเตยใส่เบ็ดน้อยกว่านะครับ
โอ้ยหลายหลาย
โอ้หลายแห้งบ่หอยเนาะจกไม่ได้ก็ถือได้บ่หอยแม่ ถ้างูมานี่งูมาไปกินพ่ออะไรก็พ่อได้กินอยู่ พี่น้องทำเลเหมาะแห้งครับบ่มีหอมใหม่หรอกครับนั่ง ธรรมชาติเลยครับนี่ขนมพี่น้อง ไปกินขนมน้ำกันครับ ขนมไข่หงส์พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปยามเบ็ด
ให้นกปากหาง
เดี๋ยวสิพาไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิมานบ่มื้อนี้
เฮ้ยเรา
นี่ก็พาพี่พาน้องมายามเบ็ดเด้อครับเด้อ อันนี้สงสัยสิถือแล้วพี่น้อง สายเข่งๆนี่ ไป
เขาเบิ่งหมองเขาเบิ่งหมองใดจึงฮู้ว่ามันถือบ่ถือ
เบิ่งสายเข่งๆครับ
อืมเบิ่งใส่เค็งๆ
สายสายมันเข่งแสดงว่าปลามันกินครับ ดึงไปครับ อันนี้เออนั่นพี่น้องถือแล้วพี่น้อง นี่ครับ ใส่กำลังงามเลยพี่น้อง ใส่สวยครับแต้มแรกแหกมามากแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับยาวๆครับวันนี้มา เบิ่งครับขั้นนี้
เป็นไดพันเป็นไดพันเตาเป็นได
จมเลยครับ โฟมจมเลยครับพี่น้องแต่ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่บ่ฮู้ครับโอ้เข่งตึงเลยครับพี่น้อง ไป
ตามตามตาม
ไปเข่งตึงเลยครับ
ตามเลย
มาต้องตามครับ อู้ อันใหญ่เฟีย
ตี
ตายเออ
ตายทางมั้ย
ว่าแล้วลำโลต้องถือวะ ตายแล้ว พี่น้องครับอันใหญ่ครับ ลำโลเลยพี่น้องโอ้แต่ว่าตาย
ใส่ใส่เอามาชมเอามาชม
พี่
โอ้โห เป็นอีดาบ
บอกแล้ว
ใส่ ใส่ที่ไปโดนตืบ
ครับ ตายเลยพี่น้องโอ้เสียดาย อ๋อ โอ้กินเกาะปากตัวนี้เกือบรู้ตัว โอ้ โอ้ปลดออก ปลดงานแท้ เสือกเลยตัว โอ้ย แน่นแต่ว่า เดี๋ยวเสือก พันคักพันแน่ นี่โอ้เสียดายเสียดาย ดาบจมเลยว่ะ มาแล้วต้องมีตัวใหญ่กินทางนี้ โอ้โคตรตัวใหญ่ เรียบร้อยครับ โอ้ใส่สวยเลยพี่น้องแต่ว่ามันตายครับ แต้มสองมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องพาเตา
เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เอาอีกแล้ว เสือเข่งตึงเลยครับพี่น้อง
ตามเลยบ่
ตามเลยครับ สายเข่งตึงเลยครับ โอ้ ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง้
โอ
ใส่ใหญ่เลยพี่น้องจังกึ่งเลยครับ
โลกลัวมันทน
จังกึ่งเลยครับ
ทางผีขึ้นคักตัว
บางทีมัน จังกึ่งอยู่แล้ว แต่ที่สามครับโอ้อ้วนดีเนาะตัวนี้ไหม
โอ้ เออ
จังกึ่งเลยพี่น้อง ใส่งามเลยครับ สุดยอดเลยครับที่เด็ดเลยครับตัวนี้เขาตัดเลยเนาะ
อืม
ตัดสายเลยแต้มสามมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มันมา เออสีได้ไหมเว้ยบ่มีครับ
โอ้ยังว่าเลี้ยงขั้นเงากอกมันดูถูกเฮาเด้เนาะ
อืม
เจอ เดี๋ยว
เอาอีกแล้วพี่น้องเสือเข่งอีกแล้วครับ เสือเข่งๆแบบนี้ไม่ค่อยพลาดอะไรครับ ไล่สายไปเลยครับ ตามสายอู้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 พี่น้องอู้ อู้ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ โอ้ใส่จังจึงเลยพี่น้องใส่รุ่น กำลังงามเลยครับ
เป็นได้ผ่านเป็นได้ไหม
ดาบจมเลยครับอันนี้เหยื่อหอยแล้วนี่พี่น้องอันนี้
หลังจากเงียปลาหมึกเข้าเมิดครับเปลี่ยนสูตร
เหยื่อปลาหมึกหมดเอาเลยใส่เหยื่อหอยครับพี่น้อง ดาบจมเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเอามาโชว์เบิ้ง
หลุดน้ำกันครับหลุดน้ำกัน โอ้ มันพันครับพี่น้องมันพัน โอ้โอ้โห ใหญ่อยู่พี่น้องใหญ่อยู่ ใส่สวยอยู่ครับ โอ้พี่น้อง เหยื่อปลาหมึกแล้วนี่โอ้ยเหยื่อหอยครับนี่เหยื่อหอย โอ้เกือบรุดตัวเฟีย เกือบรุดเกือบรุด เอาถุงมาถุงมา พาเฟีย เหยื่อหอยครับนี่ ถุงมาใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท้ายท้ายปั๊มยิง
เหยื่อหอย
นี่เบิ้ง
มีรุ่นครับพี่น้องมีรุ่นครับ
ใส่เบ็ดตัวหิน
พี่ครับเบ็ดอยู่พี่ครับเต็มจมครับ เต็มจมครับ นี่ขี้ยมจงอู้สายแข็งตึงเลยพี่น้อง ตามสายกันครับมึง อยู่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 พี่น้อง อยู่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  อยู่เด้อ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ อ๋อเกือบโล เออเออเออ โอ้ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับโอ้ จังกึ่งเลยพี่น้อง
เลิกบ่
อะไรวะ เลิกคนเลิกพวกหัว สวย เอาปลาก่อนละ อ่ะเอาถุงใส่มา จังกึ่งเลยโอ้เงี้ยหอยเลยพี่น้องนี่เงี้ยหอยก็กินครับ อ่ะ ผมนี่ โอ้ ใส่งามเลยครับพี่น้อง โอ้ตาย สักแต้มนี่ สองสี่ หกเจ็ดแต้มครับผม พันเต่าพันเวียดเจ็ดแต้มครับแต่ว่ามีตัวมากเว้ยเจ็ดแปด สองสี่หก แปดแต้ม นี่พัดเตยแล้วนี่ผลงานพัดเตยครับนี่ ผลงานพัดเตยแต่ใหญ่อยู่ครับนี่ตัวใหญ่ ใหญ่ก็หมูเลยเออ พัดเตยกับมันอยู่ครับ ก็ได้กินอยู่แล้วพี่น้อง ครับจังไรก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ฝาก กดติดตามทาง YouTube เป็นกำลังใจให้ทีมงานนี้ด้วยครับเด้อผมบ้านเตาหากินเลาะทุ่งครับทีมงานก็ต้องขอลาพี่ลาไปก่อนครับคลิปนี้ คลิปหน้าค่อยมาพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ